ครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องแฟนคลับทุกคนครับผม ครับวันนี้ มีข่าวดีมาบอกกันนะพี่น้องซีครับผม ของ 98 พารวยสูตรเดินและรวยวันนี้ จะพา FC ไปบนล่างกันนะพี่น้อง FC ครับผม ไปบนล่างกันเลยนะครับพี่น้อง FC ครับผม สูตรเดินแล้วรวยไปบนล่างกันได้แล้ว มาดูกันนะครับผม ของงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม 16 ธันวาคม 2565 นะครับผม 2565 กันนะครับ นี่ครับผมงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม วันนี้แอดจะปล่อยแล้วสูตรเดินรวยบนล่าง มารวมกัน นะครับผม วันนี้ FC ขอให้ FC โชคหมานกันนะครับผม สูตรเดินแล้วรวยนะครับผม แล้วรวยกันนะครับผมวันนี้ จะพา FC ไป รวยกันทั้งบนทั้งล่างพี่น้องพี่ครับผม วันนี้จะเอาให้บนล่างกันนะครับพี่น้อง FC ครับผม จะให้ไปบนล่างกันเลยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับผม นะครับมาเบิ่งกันพี่น้องพี่ครับผม วันนี้จะให้ กันไปเลยนะครับผม ครับพี่น้อง FC ครับผม สูตรเดินแล้วรวยวันนี้จะให้บนให้ล่างกันนะครับพี่น้อง FC ครับผม มาดูบน นะครับผม วิ่งบนนะครับผมวิ่งบนเด้อพี่น้อง FC ครับผม วิ่งบน วิ่งบนกันนะครับ จะเอียงนิดนึงเด้อพี่น้อง FC ครับผมเพราะว่าแอด ต้องเอียงจากขากล้องกัน เวลาเขียนนะพี่น้อง FC ครับผม เดี๋ยวจะไม่สวยกันนะครับผม วิ่งบน นะครับผม แอดจะให้ไป4กับ9นะครับผม4กับ9นะพี่น้อง FC 4กับ9นะครับผม 4 กับ 9 นี้แอดจะเน้นให้ วันนี้เน้นให้ FC เอาไปซื้อสลากกินแบ่งกันได้ นะครับผม เน้นที่ 4 กันเลยนะพี่น้อง FC ครับผม วันนี้แอดจะจับคู่ให้ กันแต่ยังไม่สรุปนะพี่น้อง FC ครับผมยังไม่สรุปยังมีโค้งสุดท้ายอีก นะครับผมโค้งสุดท้ายแอดจะฟันให้ บน เม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวกันนะพี่น้องที่ครับผมตอนนี้เอาไป เป็นแนวทางกันก่อนนะครับผม แนวทางกันก่อน วันนี้แอดจะถ้ามา4แอดจะให้ที่40นะครับผม40 46ครับผม แล้วก็41นะครับผม นี่ครับ FC ถ้ามา4เด้อ พี่น้อง FC ครับผม ถ้ามา9ทีนี้ก็มา39นะครับผม39แอดจะให้ ไป6บน6คู่ล่าง6คู่กันเด้อพี่น้อง FC ครับผม มาดูกันนะครับผม4จะ นะครับผม ก็มี49 9นะครับผม4เก่าเด้อพี่น้อง FC ครับผม แล้วก็มี69นะครับผม69นี่ครับคือบน นะพี่น้อง FC ครับผม จะให้แอดเน้นให้ไหมครับผม จะให้แอดเน้นให้ไหม ในใจของแอดนะในใจของแอดชอบนะครับผม ในใจของผมชอบอยู่ที่นะครับผม ชอบอยู่ที่ เอาให้ นะครับผมแอดจะชอบอยู่ที่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม สองหางกัน ในใจแอดชอบนะครับ นะครับผม ในใจแอดชอบมัก46กับ49จะออกกลับมันก็ดี ไม่ออกกลับก็ดี ตรงๆก็ดี นะพี่น้อง FC ครับผมฉะนั้นแล้ว แอดชอบ4 4มาแรง ที่สวยงามก็มีสวยงามทุกตัวไม่ว่าจะเป็น40 46 41นะครับผม39 49 69นะครับผม นี้ก็สวยๆกันทั้งนั้นเลขก็น่าจะมากันได้นะครับพี่ครับผม นะครับนี่คือบน เอาทีนี้มาดูล่างกันนะครับพี่น้องพี่ครับผม เมื่อเบิ่งล่างกันเด้อพี่น้องพี่ครับผมล่าง วิ่งล่างนะครับผม วิ่งล่าง วิ่งล่างนั่นแหละนะครับผมวิ่งล่างกันนะครับ วันนี้แอดจะเขียนตัวอ้วนนะตัวอ้วนตัวใหญ่ๆ ให้ดูกันจะให้ดูกันถนัดตากันเลยพี่น้องที่ครับผม นะครับผม วิ่งล่างนั้น นะให้วิ่งที่3 กับ 6ครับผม3 กับ 6 ล่างเด้อพี่น้องที่ครับผม ถ้าใครจะเอาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ก็หยิบได้ของในคลิปนี้ ท่านดูคลิปนี้แล้วไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลได้กันได้เลยพี่น้องที่ครับผม งวดนี้ มีลุ้นกันนะพี่น้องที่ครับผมงวดนี้มีลุ้นกันเด้อ มีลุ้นกันบนล่าง อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะพี่น้องที่ครับผม นะครับผม แอดจะเอาจับให้นะพี่น้องที่ครับผม นะครับ ถ้ามา3นะครับผม จะมาอยู่ที่30นะครับผม30 36นะครับผม เดี๋ยวก็39นี่ครับผม จะมาที่3ตัวนี้นะครับพี่น้อง FC ครับผม ถ้ามา6นะครับผมถ้ามา6นะครับ แต่เลขที่น่าจะมาที่สุด นะครับผม น่าจะมาที่สุด เพราะว่าเลขที่ น่าลงทุนไม่น่าลงทุนแกก็คัดออกมาให้อย่าง ดีกันนะพี่น้อง60นะครับผม60นะครับผมอันนี้เป็นเลขชน เด่นชนดับคู่นี้นะครับ61นี้เด่นชนดับเด้อพี่น้องที่ครับผม ถ้าลงทุนก็ลงทุนน้อยหรือถ้ามาก็มาเต็มๆนะครับผมเด่นชนดับคือ6กับ1 61นะพี่น้องที่ครับผม เด่นชนดับเด้อ ทีนี้ คู่สุดท้ายก็67นะครับผม67นี่ครับพี่น้อง FC ครับผม3663ก็มีแล้วนะพี่น้อง FC ครับผม ฉะนั้นแล้ว เอาท่านในใจแอดชอบนะพี่น้อง FC ครับผมให้เน้น แอดจะเน้นที่3ล่างนะพี่น้อง FC ครับผม เน้นที่3ล่างกันนะครับ นี่คือตัวเน้นของแอดเดอร์ FC นะครับผม เติมสีสันให้บางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมเติมสีสันให้ดูชัดเจนขึ้น ถ้าไม่เติมไม่แต่งก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเด่น นะครับผม ที่แอดชอบมากที่สุดในขณะนี้ นะครับผมในขณะนี้ แอดก็ชอบที่36แต่63นี่อาจจะกลับได้ อันนี้ดับชนเด่นดับชนเด่นนะพี่น้องที่ครับผม ดับชนเด่น นะครับ ดับชนเด่นนี้ แอดจะฟันให้ ที่61ก็มา มีแต่ตัวสวยๆนะพี่น้องที่ครับผม ถ้าในใจแอด นะครับผม แอดจะจัดกันตรงที่30ไม่ เอาที่ ตัดสินใจยากพี่น้อง FC ครับผมเอาไปคู่เดียวก็แล้วกัน <laughs> นะพี่น้อง FC ครับผมนอกนั้นให้ FC ถ้าชอบ จะคู่ไหนก็จัดเอาได้พี่น้อง FC ครับผม อาจจะในใจแอดนี่ชอบหมดทุกคู่นะพี่น้อง FC ครับผม แต่บางท่าน661นี้ว่าเป็นเลขดับ ไม่ใช่เลขดับกองสลากไม่มีดับ แต่เลขหน้าลงทุนน้อยทีนี้ สูตรของแอดมันเด่นดับชนเด่น61นี้ดับชนเด่น นะพี่น้องซี่ครับผมก็คงจะรู้เข้าใจนะพี่น้องซี่ครับผม ดับชนเด่นหมายความว่า มาไม่มา ถ้า นี้ไม่มาจะออกมา61ทันทีพี่น้อง FC ครับผม จากนั้นเราก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องซี่ครับผม มาแล้วครับผมสูตรเดินรวยบนล่างนะครับผมบนล่างทีนี้ แคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน คนละใบสองใบเพื่อเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องที่ครับผม ไม่ใช่ว่าจะไปทุ่มเทกัน เกินไป นะครับผมเงินทุกบาททุกสตางค์กว่าจะหาได้นะพี่น้องที่ครับผมการเสี่ยงโชคก็ มี การผิดพลั้งมีการผิดพลาดได้ นะครับผมการเสี่ยงโชค ฉะนั้นแล้ว ก็เสี่ยงให้พอเหมาะกันเด้อพี่น้องที่ครับผมเสี่ยงโชคเสี่ยงให้พอเหมาะกัน นะครับ พอเป็นหอมปากหอมคอ ถ้าอยากจะ มีอยากจะรวยก็จัดกันหนักๆก็ได้แล้วแต่ FC ชอบ นะครับผมคลิปนี้ขอไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม